สวัสดีครับ เมื่อวานนี้ก็มีพัสดุส่งมาถึงผมนะครับ เป็นของที่ระลึกจากทางบริษัทดูคาทิสตินะครับ เพราะว่าบริษัทดูคาทิสติเนี่ย ได้หมดสัญญาในการเป็นตัวแทนจำหน่าย DUCATI ในประเทศไทยแล้วนะครับ ก็ จากกิจกรรมที่ทางดูคาทิสติ ให้ผู้ใช้รถ DUCATI ร่วมเล่นนะครับ ก็คือให้เราบอก เกี่ยวกับความหลงใหลในรถ DUCATI นะครับ คือผมก็ร่วมกิจกรรมไปแล้วทีเนี้ยก็มีพัสดุส่งมาให้นะครับ นี่ Always Ducatista นะครับ Ducatista นี่ก็คือ กลุ่มคนที่รักและหลงใหลในรถ DUCATI นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ผมมีของที่ระลึกจาก DUCATI สองอย่างนะครับ ก็คือ ของชิ้นนี้ที่ทางบริษัทส่งมาให้นะครับ แล้วก็ขวดน้ำ DUCATI นะครับ ที่เคยไปใช้บริการที่ศูนย์นะครับ เพื่อนๆหลายคนที่ร่วมกิจกรรมนี้ก็น่าจะได้ของที่ระลึกชิ้นนี้กันแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาเปิดพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม แวบ นี่ครับ เป็นหมวกแก๊ปนะครับ จากบริษัทดูคาทิสตินะครับ Always Ducatista ครับ ด้านหลังก็จะเป็นชื่อบริษัทดูคาทิสตินะครับ อันนี้ก็เป็นปี สองพันสาม ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือระยะเวลาที่บริษัทดูคาทิสติได้ดูแล ผู้ใช้รถ DUCATI มาเป็นเวลาประมาณ สิบเจ็ด สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นมีการ์ดสีแดงๆอยู่ใบหนึ่งอ่า Always Ducatista thank you thank thank you for all Ducatista for all the amazing time we อะไร we have had together over the last eighteen years เออ สิบแปด ปีนะครับ Every moment will stay with us forever เขาก็บอกว่าขอบคุณความขอบคุณเวลามหัศจรรย์ที่พวกเรามีด้วยกันนะครับ ตลอดระยะเวลา สิบแปด ปี แล้วก็ทุกๆความทรงจำจะอยู่กับพวกเราตลอดไป ดูคาทิสตินะครับ ก็ ขอขอบคุณบริษัทดูคาทิสตินะครับ ที่ส่งหมวกแก๊ปเท่ๆใบนี้มาให้ผมนะครับ นี่แล้วก็ขวดน้ำขวดนี้ผมจะไม่เปิดนะครับ จะเก็บไว้เป็นที่ระลึก ครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ทาง DUCATI ได้เปิดตัวดีลเลอร์ใหม่นะครับ นั่นก็คือบริษัทโมโตเร่อิตาเลียโนนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นทางผู้บริหารเดียวกับ Audi นะครับ จะมาดูแลกิจการของ DUCATI ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ โดยเดี๋ยวผมจะมีคลิปจากทาง DUCATI ไทยแลนด์มาให้ทุกคนดูนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกไว้นะครับ วันหนึ่งถ้าการเงินผมพร้อม ผมก็จะกลับมาขี่ DUCATI อีกครั้งนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ผมชอบมากที่สุด แล้วก็เป็นรถในฝันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ไปดูคลิปเปิดตัวดีลเลอร์ใหม่ของทาง DUCATI ไทยแลนด์ได้เลยครับผม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านหลังใหม่ของ Ducati Thailand ครับ เรามาเจอกันในบรรยากาศใหม่นะครับ และวันนี้เป็นแบบ Virtual Launch นะครับ ผมอยู่ที่ Headquarter ของ Ducati Thailand ครับ ที่นี่เป็น Flagship Showroom สาขาสุวรรณภูมินะครับ ซึ่งเป็นโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดของเรา มีพื้นที่มากกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตรเลยครับ ผมในฐานะทีมผู้บริหารของบริษัท Motore Italiano จำกัด มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะประกาศให้ทราบว่า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป เรามีความพร้อมที่จะดูแลลูกค้าในฐานะที่เราเป็นผู้นำเข้าและผู้จัดจำหน่าย Ducati อย่างเป็นทางการในประเทศไทยครับ เราได้มีการทำงานอย่างใกล้ชิดกับทาง Ducati เอเชียแปซิฟิกและ Ducati Motor ในการเตรียมความพร้อมสำหรับความท้าทายครั้งใหม่ ที่จะดูแลลูกค้ามากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน รายในประเทศไทยนะครับ ด้วยชื่อเสียงของแบรนด์ Ducati บ้านหลังใหม่ของเรานะครับ ทีมผู้บริหารและทีมงาน เรามั่นใจครับว่าจะดูแลลูกค้า Ducati ในประเทศไทยได้เป็นอย่างดีครับ สำหรับแผนปฏิบัติการเชิงรุกนะครับเพื่อสร้างแบรนด์ Ducati ให้แข็งแกร่งเนี่ยนะครับ ในช่วงแรกเราจะมุ่งไปที่การยกระดับคุณภาพ สี่ ด้านด้วยกันนะครับเพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ของ Ducati และสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า กลยุทธ์หลักที่เราให้ความสำคัญนะครับคืออันที่หนึ่งคือในเรื่องของคุณภาพของการบริการหลังการขาย ซึ่งอันนี้ถือเป็นหัวใจของการทำธุรกิจ เรื่องที่สองจะเป็นความพร้อมของเครือข่ายโชว์รูมและศูนย์บริการนะครับ ซึ่งเราคิดว่าน่าจะครอบคลุมพื้นที่ในการดูแลลูกค้านะครับ เรื่องที่สามจะเป็น Product ครับ ต้องบอกว่าเรามี Product Variety ที่หลากหลายนะครับ และที่สำคัญก็คือราคาที่สมเหตุผลครับ เรื่องที่สี่สำคัญครับ เป็นเรื่องของ Marketing นะครับ เรามีแผนการตลาดและแผนการสื่อสารที่มีสีสันนะครับ ที่น่าจะสร้างความตื่นเต้นและโดนใจทั้งลูกค้าและแฟนๆของ Ducati ครับ โชว์รูมและศูนย์บริการ Ducati Bangkok สาขาสุวรรณภูมินะครับ ถูกวางคอนเซ็ปต์ภายใต้พื้นที่มากกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตร พื้นที่โชว์รูมใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่นี่แหละครับจะกลายเป็นที่ hangout แห่งใหม่ของสาวก Ducati เราพร้อมต้อนรับไรเดอร์ที่มีความชื่นชอบแบรนด์ Ducati เราสามารถจัดแสดงมอเตอร์ไซค์ได้มากถึง สามสิบ คัน และมีรถมอเตอร์ไซค์พร้อมให้ทดลองขับครบทุกรุ่นครับ คุณภาพการบริการหลังการขายเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งนะครับในการที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า Ducati three year warranty ไม่จำกัดระยะทาง อันนี้เป็นการรับประกันคุณภาพที่สูงสุดของ Ducati ในประเทศไทยกับรถใหม่ทุกคันครับ Welcome Home Package ที่เรา Tailor Made ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์และการใช้งานรถในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสาย touring หรือสายจอดก็ตาม เรามีการปรับโครงสร้างราคาอะไหล่ให้มีความเหมาะสม เรามีสต็อกอะไหล่มูลค่ามากกว่า สิบ ล้าน ที่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าในปัจจุบันครับ ที่ Ducati Bangkok นะครับทุกสาขาของเราเนี่ยเราติดตั้งเครื่องมืออุปกรณ์ครบครันเพียบพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีช่างเทคนิคได้รับการอบรมตามมาตรฐานของ Ducati ให้สามารถตรวจวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำด้วยโปรแกรมในการตรวจสอบ Ducati Diagnosis System สามจุดศูนย์ หรือที่เรียกว่า ดี ดี เอส สามจุดศูนย์ เราตรวจสอบระบบการทำงานอิเล็กทรอนิกส์ของตัวรถและอัปเกรดซอฟต์แวร์สำหรับใช้ขับขี่ในสนามและสามารถซ่อมบำรุงให้เป็นไปตามมาตรฐานของแบรนด์ Ducati ครับ Ducati Thailand ของเรานะครับพร้อมรองรับลูกค้าทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับซึ่งบอกว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ครับเรามีเปิดพร้อมกันถึงหกโชว์รูมด้วยกันโดยมี Ducati Bangkok สองสาขานะครับก็คือที่แรกคือที่ Ducati สาขาสุวรรณภูมิและที่สองนะครับอยู่ที่ถนนประดิษฐ์มนูธรรมซึ่งอยู่ที่ชั้นสี่ของ Audi Center Thailand อันนี้เป็นการประสานงานและการทำงานร่วมกันระหว่าง Audi กับ Ducati และสี่สาขาต่างจังหวัดที่พร้อมให้บริการภายในเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะมีที่พิษณุโลก ลพบุรี หาดใหญ่ และภูเก็ตครับ เรามีเป้าหมายนะครับในการขยายสาขาให้กลายเป็นสิบโชว์รูมนะครับและสิบศูนย์บริการภายในสิ้นปีนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเราจะมีในกรุงเทพอีกสองสาขาเรามีที่ภาคเหนืออีกและที่ภาคตะวันออกเพิ่มขึ้นมาอีกครับ และอีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญของ Ducati Thailand ในเรื่องของการปรับตำแหน่งทางการตลาดด้านผลิตภัณฑ์นะครับภายใต้แนวความคิดหรือที่เรียกว่าคอนเซปต์ของ Sport Touring Offensive เพื่อขยาย segment ให้ครอบคลุมการขับขี่ทั้ง On Road และ Off Road นะครับต้องบอกว่า ดี เอ็น เอ ของ Ducati เป็นความสปอร์ตนะครับเราได้ apply ความเป็นสปอร์ต Ducati อันนี้ลงมาในทุกๆรุ่นนะครับ เราได้รับแรงบันดาลใจจากสนามแข่งความสมบูรณ์ทางเทคโนโลยีโดยมุ่งเติมความหลากหลายเพื่อให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการออกทริปหรือการใช้งานในชีวิตประจำวันโดยได้มีการทำงานร่วมกับทีมพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างใกล้ชิด พร้อมการปรับโครงสร้างราคาครั้งสำคัญนะครับเราคัดสรรรุ่นที่เหมาะสมในราคาที่จับต้องได้พร้อมเปิดตัวราคา Ducati Scrambler เริ่มต้นเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ความหลากหลายของรุ่นรถที่มีมากถึงเก้า Family นะครับเราครอบคลุมความต้องการของลูกค้าในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสายสปอร์ตได้แก่ Super Sport S Street Fighter หรือ Panigale สาย Sport Touring ได้แก่ Multistrada Hypermotard สาย Cruiser ได้แก่ Devil X Devil สาย Lifestyle ได้แก่ Scrambler Ducati และสาย Naked Roadster ได้แก่ Monster ครับ ซึ่งจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีการเปิดตัวใหม่ลูกค้าทุกคนมั่นใจได้กับ Ducati ด้วย warranty รับประกันคุณภาพตัวรถสามปีไม่จำกัดระยะทางครับ กลยุทธ์ในการตลาดในยุค New Normal เนี่ยนะครับเราได้มีการวางแผน online marketing ไว้อย่างครบ loop และแผนการเข้าถึงฐานลูกค้าที่ชื่นชอบ Ducati จาก Facebook กว่า หกแสน คนนะครับโดยได้เตรียมกิจกรรมทางการตลาดเพื่อสร้างสีสัน เมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายนะครับทั้ง Riding Event ระดับประเทศและ Micro Event สำหรับดีลเลอร์ทุกๆเดือนนะครับ Community Riding ทำให้การขี่มอเตอร์ไซค์เป็นอีกหนึ่ง culture ที่ได้รับความนิยมในวงกว้าง และเพื่อเพิ่มประสบการณ์ให้กับลูกค้าสามารถทดลอง Test Ride ได้ที่โชว์รูมทุกสาขาครับ ผมขอแนะนำทีมผู้บริหารของ Ducati Thailand อีกท่านหนึ่งนะครับ มารับช่วงต่อในช่วงของโชว์รูมทัวร์ต้องบอกว่าผู้บริหารท่านนี้มีประสบการณ์มาอย่างยาวนานกับ Big Bike นะครับและเป็นผู้ที่มีส่วนช่วยทำให้ตลาด Big Bike ในประเทศไทยเจริญเติบโตขึ้นนะครับเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานกับผู้บริหารท่านนี้ครับ ขอเชิญพบกับกรรมการผู้จัดการบริษัทโมโทเรเดเลโนจำกัด Ducati Thailand คุณดอมเหตระกูลครับ
ขอบคุณมากครับพี่ปั้มกฤษณกรครับ แล้วก็ขอสวัสดีลูกค้า Ducati Thailand ทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ducati Bangkok สุวรรณภูมินะครับ ที่นี่ก็จะเป็นที่ที่เรียกว่าใหญ่มากๆสำหรับโชว์รูม Ducati ของเรามีเนื้อที่กว่า หนึ่งพัน ตารางเมตรนะครับ และแน่นอนครับสำหรับตัว Ducati เองก็เป็นรถจักรยานยนต์สัญชาติอิตาเลียนที่มีประวัติการแข่งขันที่ยาวนานนะครับ เริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ซึ่งอีกไม่นานนี้ก็จะครบ หนึ่งร้อย ปีแล้วสำหรับการแข่งขันที่โชคโชนยาวนานก็ทำให้เขาได้พัฒนาเรื่องของสมรรถนะของรถนะครับ มีการพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมไปถึงงานดีไซน์ที่สวยงาม ตรงจุดนี้ครับเป็นจุดแรกเมื่อทุกท่านมาถึง Ducati Bangkok สุวรรณภูมินะครับ ในส่วนนี้เราเรียกกันว่า Direct Service Reception นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่จะนำรถไม่ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามา service เล็กๆน้อยๆหรือว่าซ่อมนะครับ เราจะมี bay ที่เอาไว้ประเมินอาการนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาติดต่อที่นี่ โดยจะมีน้องๆทีมงานคอยให้การต้อนรับอยู่ตลอดเวลานะครับ นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมี merchandising เล็กๆน้อยๆนะครับที่อยู่ทางด้านหลังนี้ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งรถจักรยานยนต์คันโปรด เสื้อผ้าต่างๆนะครับ สินค้าเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ แต่ตรงนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เดี๋ยวผมจะพาแฟนๆ Ducati Thailand ทุกคนนะครับ ขึ้นไปชมความยิ่งใหญ่ของ Ducati Bangkok สุวรรณภูมิครับแน่นอนครับที่นี่ก็สินค้าต่างๆ ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Apparel นะครับ อุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทาง การแข่งขัน อุปกรณ์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะครับ และรวมไปถึงของแต่งของรถ Ducati คันเก่งของลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็อยู่ที่นี่ครับ ที่โชว์รูม Ducati Bangkok สุวรรณภูมิครับ และนอกจากนั้นแล้วนะครับโชว์รูม Ducati Bangkok สุวรรณภูมิแห่งนี้ยังมีเนื้อที่มากกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตร สามารถจัดแสดงรถได้ถึง สามสิบ คัน โชว์รูมนี้นะครับถือได้ว่าเป็นโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียแปซิฟิกก็ว่าได้ครับ และสำหรับโซนนี้ครับ Scrambler Garage Life นะครับซึ่งก็ตกแต่งในสไตล์แบบนะ Scrambler DUCATI นะครับนอกจากจะมีสินค้าที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์แล้ว โซนนี้ก็ยังเหมาะมากครับกับการนั่ง hang out นะครับรอรับบริการหรือว่ารอพบเพื่อนฝูงต่างๆ โดยเราจะมีของว่างรวมไปถึงกาแฟคุณภาพดีที่เราได้รับความร่วมมือจาก Nespresso ครับ และนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งครับที่ทาง Ducati Thailand ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง Service Room ครับ สามารถรองรับรถได้มากถึง เจ็ดสิบ คันนะครับ มีอุปกรณ์ต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นเครื่องดูดไอเสีย Diagnostic นะครับ รองรับงานซ่อมบำรุงทั่วๆไปได้จนถึงงานหนักๆ ไม่ว่าจะเป็นการถอดล้อเปลี่ยนยาง มีแท่นเจียต่างๆนะครับ แล้วก็ทีมงานของเราก็ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีจากโรงงานของ Ducati Motor Thailand นะครับ นอกจากนั้นแล้วไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะเอารถไปจอดตากแดดตากลมไว้ที่ไหน เพราะว่าใน Service Room ของเรานี่ติดแอร์ครับ และที่สำคัญเราก็ยังมีการขนส่งรถของลูกค้าขึ้นมาทางลิฟต์ใหญ่ของเราด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือความใส่ใจและความตั้งใจของทีมงานผู้บริหาร Ducati Thailand พร้อมแล้ว แล้วเจอกันที่โชว์รูม Ducati Bangkok สุวรรณภูมิ และโชว์รูม Ducati Bangkok ประดิษฐ์มนูธรรม
หลังจากที่ทุกท่านได้เห็นบ้านหลังใหม่ของ Ducati Thailand กันแล้ว ผมมีความเชื่อว่าทุกท่านอย่างน้อยจะได้รู้สึกถึงความตั้งใจของทีมผู้บริหาร ความเอาจริงเอาจังของเรานะครับ ความพร้อมของโชว์รูมฝ่ายขายและศูนย์บริการของ Ducati Thailand ในการที่จะดูแลลูกค้านะครับ ขอเรียนเชิญไรเดอร์ทุกท่านนะครับแวะมาเยี่ยมชมโชว์รูมแห่งใหม่ของเรานะครับ แล้วพบกันครับ ขอบคุณครับ